สวัสดีครับผมกัลับมาเจอพวกเรา3คนอีกครั้งนะผมใน
สวัสดีคร บ
Brothers Reaction เฮ้ยวันนี้เรามา reaction ที่ BUS ด้วยแต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่อะไรก็รู้
เอา เฮ้ยไม่เกี่ยวลงมันนะ
ไอ้หนุ่มพูดที่อะไร
ไม่แต่ใช่ว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวกับมันเป็นของ
มันไม่ใช่สิ่งที่เราเคยเห็นมาก่อน
BUS เป็นโปรเจกต์ ถูกต้อง
เพราะว่า
พูดเหี้ยเนี่ย
ตอนระหว่างที่เราเลื่อนดูกำลังจะเปิดเพลงน้องๆดูครับเราก็เลื่อนมาเห็นโอเค
เดี๋ยวครับ
BUS แหละแล้วก็มันตอบเป็น บัสซิ่ง ไทยแลนด์ เราก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นเพลงที่มันจะพูดยังไงดีอะ
มันเป็นโปรเจกต์ที่เขาเอาน้องๆ BUS ไปท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้กัน
ไปทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ไหมแล้วก็มีเพลงมาด้วยใช่ไหม
ก็คือเอาง่ายๆคือมันเป็นเพลงประกอบรายการ
อ่
คือมันเป็นรายการที่เขาบอกว่า
ถูกต้อง
on ทุกวันเสาร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่
อ๋
ช่องวัน
เราดูมา
อ
ครับผมแล้วกูพูดเหี้ยตอนแรกไปไงเหี้ยกัน
คือแบบ เออมาพาน้องๆไปเที่ยวแล้วก็เหมือนแบบถ้าให้ผม
โอเค
feel นะคือเราไม่เคยดูไงแต่อาจจะเป็น
ใช่
feel แบบไป vlog ถ่าย vlog เที่ยวๆอะไรอย่างงี้เปล่าพาไปเที่ยวที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้
ทำกิจกรรม เป็นไปได้เป็นไปได้
แฟนๆบอกว่าถ้างั้นมึงพวกมึงดูเลย
เออถ้า
นะครับแต่วันนี้อย่างที่บอกเรา
วันนี้
ยัง
มาฟังเพลงกันดูก่อน
ยังเรามา react เพลงครับผม
คือถ้าใครอยากให้เราดูไอตัว บัส ซิ่ง ไทยแลนด์ เนี่ยพิมพ์มาเลยขอสัก
พิมมา
30,000 ไลค์อ่ะหยอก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 
โอ้โห
เขาบอกว่าหวังเยอะนะหวังเยอะนะลงทุนนะหวัง
<laughs> แค่พิมพ์มาก็ดูแล้วครับ
เอาหวังเลย
เยอะนะ
นะฮะเอาหวัง นะครับ
นะวันนี้เราจะมา react เพลงที่มีชื่อว่าเฟี้ยวอะ
แล้วก็กับเพลง
มี2 เพลงแล้วก็ภาพเราด้วยเพราะว่าทั้งคู่เป็นอยู่ในโปรเจกต์เดียวกันเนาะแล้วก็รวบไปเป็น
ภาพเรา
ครับ
เขาเรียกว่าในคลิปเดียวกันไปเลย
ครับผม
ได้เฟี้ยวบัสซิ่งนะครับแล้วก็ภาพเรา good quality picture
Quality Picture
<laughs> โอ้ยากกว่าเดิมอีก picture
มันแปลอย่างนี้ได้เท่ดีเนาะ <laughs> แปลตรงๆนี่
นะครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเพลงแรกกันก่อน
แต่ก่อนจะไปเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราก่อนนะครับผม
ลุย
ได้ครับผมไปลุยกันสำหรับ BUS OST Bussing เนาะ2 เพลงเลย
เฟี้ยว
เราไปที่เพลงเฟี้ยว
เฟี้ยวกับพัง
ไปเฟี้ยวก่อนไหม
ก่อนนะ
ไปเฟี้ยวกันนะ
เฟี้ยวกับเราอ่ะ
มันไปเฟี้ยวข้าวเหนียวติดฟันซะแล้วอ่ะมึง
เอ้ย
เราเฟี้ยวอ่ะ
สุวรรณภูมิ
นี่ไปเที่ยวไกลขนาดไหนเหรอครับเนี่ย
นั่นดิ นี่ไงไกลไหมล่ะ
ภูเก็ต
กระบงกระบี่ต้องมี
เฮ้ยกระบี่ปะ
อาจจะ
ขอฟังก่อน ขอฟังเพลงก่อน
เฮ้ย
ไป
โอ้โห
เฮ้ย
เพลงรายการจริงเพลงเงี้ย
แบบรายการท่องเที่ยวบล็อกอะ
ไม่ใช่แค่ nice เธอไม่ใช่แค่ bright
เฮ้ยโห
เฮ้ย
ผมยาวเชียว
เห็นนะ
ผมยาวกันหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยไปสู่เป็นซิ
เชด
เฮ้ยโห
ลอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ดำน้ำด้วย
เชี่ยโคตรเฟี้ยวอยากทำงี้บ้างไอ้กูเฟี้ยวจริง
เชด
อุ้ย ขึ้นเลยยอด
ก่อสองแถวเว้ย
แค่เห็นใจมันเต้นเต้นหยุดหยุด ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เห็นใครจะโดน
เฮ้ย
คนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยว
เฟี้ยวสุดๆตบมือ
ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหม
นึกถึง Green Day
เออ
เธอ
เออ
จะเฟี้ยวโคตรจะโดนใจ
โอ้
แต่นี่มัน feel แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ่ายแบบเหมือนถ่ายรายการแล้วก็แบบเอ้ยสนใจดนตรีเข้าไปนะ
เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด
เข้ารายการ
เฟี้ยว
เข้ารายการตอนนี้เข้ารายการ
ส่งไปเอาที่สุด
อ๋อนี่แบบ
น่าจะเห็นน้องๆในมุมมองแบบ relax relax เนาะเที่ยวกันสนุกกันเด็กๆเพราะว่าแบบ 789เราก็เห็นน้องแบบเครียดๆไง
ทำงาน
ทำงาน
เฮ้ยสวนน้ำ
เฮ้ย
โอ้โห
นี่
โอ้โห
ชีวิตมันเพี้ยนแบบนี้อยู่ด้วยกันมันเฟี้ยวเธอมันเฟี้ยวเฟี้ยวอยากให้เธอไปเลี้ยวเลี้ยว
เฮ้ย
จำได้ว่าอยู่บนเรืออ้วกแตก
เราก็ยังไปเที่ยว Because of you ไม่เคยไปหลงใครก็เพราะว่าเธอมันโคตรจะเฟี้ยวเราก็โคตรจะโดนใจ
เมาเรือ
เฮ้ยกาญจนบุรี
การปะวะเฮ้ยแต่การไม่น้ำใสอย่างงี้ว่ะ
กันนะจ๊ะ
ไม่รู้เออว่ะใช่ใช่ใช่ไม่ใช่การ
น้ำใสมากมันก็เป็นมันเป็นใต้แหละ
อืม อีเหยียบหัวเพื่อนคนละคนสุดท้าย
คอเคล็ดไป
ถ้าเรื่องนั้นจะดูก็รู้นั่นแล้วมีไว้ใจ
เจ๋ง
เอารถแห่ด้วยรถแห่ด้วย
ไม่ใช่รถแห่
ให้ไปนกไปปลาโอ้สบายสบายให้ไปเธอผ่านไปไม่รู้ทำไมมันทำไม่ได้เลย
เสียงไทยกับเพลงนี้คืออย่างได้
เออ
ไม่ได้เลย
เพียงแค่เห็นใจมัน
ชอบคุณลุงเสื้อแดงอะไรเท่จริง
เขาหันหน้าหนีแล้วนะ
ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ก็ไม่เห็นใครจะโด
คือแบบดึก เย็ดนี่ผมยาวเฟี้ยวนะ
น
อืม
โอ
เฮ้ย
เฮ้ย
้
ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวที่สุด
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฟี้ยวที่สุด
ดูสิ
ก็ไม่รู้ว่าฉันจะมีสิทธิ์ไหม
พาราดอก
โดโดโด
เธอ
โด
โคตรจะเฟี้ยวโคตรจะโดนใจ
โด
แค่ที่ก็เธอมา ได้เดินข้างเธอมันคงเฟี้ยวที่สุด
เฮ้ย
เฮ้ยมีแบบนี้เลยป่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมีคันละ
deep talk อ่ะ deep talk เหรอ
มีดราม่าเหรอ
ยิบทอง
ต้องมีรายการมันต้องมีทุกอารมณ์ดิ
มันต้องมี
เออก็จริงจริง
มีครบมีครบ
โอ้โห
โอ้โห
รถมอเตอร์ไซค์ใครลืมไว้นะ
ไม่ใช่13หมูป่านี่เมื่อกี้
ใจโว้ย
ใช่ป่ะไม่ใช่น้ำพักนั่นจึงนั่นเหนือเนี่ย
ฉันมันเสร็จเธอแล้วโดนตก
นี่แพเปียกใช่ไหม
ไม่ประเด็นคือตากล้องต้องยืนอยู่ในน้ำเหรอหรือไงนะแพมันยาวมากเลย
ตากล้องอยู่หัวเรือแน่นอน เฮ้เฮ้เฮ้
อยากลองดีสักครั้งจะเป็นไรไหม
เขาถ่ายกี่คือบ้างต้องถ่ายบ้างต้องถ่ายแล้วเนาะว่าไง
ใช่
พี่ขอเก็บหน่อย
อืม
ได้เป็นคนของเธอ
ไปได้หนึ่งส่วนน้ำอีกหนึ่งอันสาม
เยอะมีเยอะมากน่าจะไปทุกจังหวัดอะถ้าถ่ายมันหน่อยหน่อย
ใช่
บนรถเมล์ยังร้องเลยเมื่อกี้
อันนั้น
เธอโคตรจะเฟี้ยวโคตรจะโดนใจแค่ที่ยิ้ม
ซิปไลน์
กูเคยไป zipline แล้วมันค้างอ่ะ ต้องให้เขาช่วยไอ้เหี้ยก็น่ากลัวเลย
เฮ้ยโหโดดร่มเหรอเมื่อกี้
อุ้ย เชี่ยไม่ใช่แบบขึ้น
เออเออเออพาราชูตอ่ะ
พาราชูต ที่มันแบบ
ว้า เฟี้ยวเว้ย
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 เฟี้ยวจัด
เฟี้ยวจัด
ดีดีดี
สุดยอดไป
ต่อ
กันต่อ
จบหรือยังอะล่ะ เพลงเฟี้ยวเฟี้ยวมันชื่อเพลงของใครนะเหมือนคุ้นๆเลยมันเคยมีคนทำชื่อเพลงเฟี้ยว
อ๋อไอ้เหี้ย BUS มันย่อมาจาก Because of You I Shine
ใช่ไง
กูก็เพิ่งรู้มันคือเพลงแรกไงแต่ไม่ได้พูดไงหมายถึงเราไม่ได้พูด
ใช่ไง อ๋อ โอเคมาเพลงต่อไป
กูเพิ่งรู้
บัสนะครับเพลงภาพ
Good Quality Picture
ว่าเพลงช้าแน่นอน
เป็นแปลได้ประหลาดจริงไหม
ภาพเรา
ภาพดี
Go
Good Quality Picture
แต่ตอนแรกของกูไม่ใช่กูเลยภาพกู เฮ้ยโห feel นี้
โคตรเฟี้ยว
ถ้ามีเบียร์เย็นๆนะ
แสดงว่ามันเป็น <laughs> แสดงว่าเป็นเพลงที่เขาแต่งในรายการหรือเปล่า
เฮ้ย ใช่
ทรงๆเหมือนนั่งแต่งเพลงกันเลยเมื่อกี้
มีปลาหมึก
เพิ่งเข้าใจพระอา
โอ้
ทิตย์ขึ้นตอนเช้าสวยงามเท่าไร
เจ๋ง
ดี
ก็ตอนนี้ฉันได้มองพร้อมกับเธอข้างกัน
อืม
นี่ไง
อืมอืม
เธอมาทำให้โลกนี
โอ้โหหล่อ้จัด
ไม่เหมือนเดิ
เชียพี่พีมแค่ธรรมดาก็ลอยแล้ว
ม เปลี่ยนมุมมองให้
โอ้โหไปหมดเลย
แฟนคลับ
ฉันเห็นภาพเพิ่มเติม
อ๋อนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
หนังตะลุง
เออตุงตุงโป๊ะ
อ๋อเขาต้องแบบไปเหมือนแบบเหมือน Running Man ไหมน่าจะไปเล่น
เล่นเกมกิจกรรมกัน
กิจกรรม
โอ้โห
เฮ้ย
ต้องเท่ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
พี่ขุน
โอ้โห
ฝึกดำน้ำ
ว้าว ว้า
โอ้โห
อลันครับ
อืม
หูยข้างล่างอย่างหนัก
อ๋อเหมือนเป็นเพลงแบบ feel แบบจบรายการอะไรอย่างงี้ไหม
feel สมมุติรายการมี8 EP ก็
ฉันกับการมีเธออยู่กับฉันทุกวันเองกับเรื่องเดิมๆเล็ก
4 EP 4 เปลี่ยน
เฮ้
น้อยที่เธอทำเหตุผลที่มันไม่ค่อยจะสำคัญแค่มีเธอกับฉันที่เข้าใจไฟที่เธอไม่ชอบให้ฉันไปตอนเช้าคืนที่เรานั้นแยกผ้าห่มกันตอนหนาวรู้หนังรู้เพลงกันอยู่บนพื้นที่และแองสายแชร์ความรู้สึกที่มีกันในคำเวลานั้นก่อนที่เคยได้ผ่านวันฉันมองถึงแสงสว่างเธอเป็นคนทำให้โลกนั้นต่างก็ว่าคำว่ารักของเราไม่ห่างเธออยู่ข้างๆไม่ขาดทำให้เราเจอกันที่เป็นทุกอย่างโลกนี้มันเป็นขาวดำมันก็สวยงามได้
เฮ้ นี่ โอ้โห
ดึงไว้ดึงไว้
วันนี้ถ้าย้อนเวลากลับไปฉันก็จะไปกับเธอกันที่มองไปก็มีแต่เธอมันช่างสวยงามเสมอ
โอ้
เฮ้ย
อันนี้คือคำสัญญานะพรุ่งนี้เราไปต่อกันนะคอยวันพรุ่งนี้ของทุกวันนี้มีเธอมาบอกกันดีนะเธอทำให้โลกนี
เฮ้ยโอ้โห้
ไม่เหมือน
เฮ้ยช่วยกินหน่อยดิ
ไอคนสั่งมาไม่ได้กินละ
เรียบร้อยเรียบร้อยคนสั่งคือ
โอ้ยเอากัดนิ้ว
โอ้โห
ให้ฉันเห็นภาพ
แค่คำว่าช่วยกินแค่นั้นแหละ
วันนี้ แค่เรา
เฮ้ยวันเกิดใครอ่ะ
Happy birthday
หันมาเจอกั
ถ้าใครคิดให้ไปเป่าเค้กบนเรือ
โหลมอย่างฮึบเลย
<laughs> ลม
อาจจะไม่ได้จุด
เป่าเทียนเปล่าอะ
โอ้โห หมดแรงข้าวต้ม
นอนเป็นแพก็เรียกเป็นงี้นี่เอง
เหนื่อยจริงเลย
เริ่มมีสีสันเปลี่ยนไป แค่เรานั้นมีกันหันมาเราเจอกัน
<laughs> ตกปลาตกปลา
อันนี้ไอ้ที่เขาไปเที่ยวบ่อยที่มันขึ้นไปที่สูง
ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันนะ
ที่เคยเป็นสีขาวดำ
อุ้ยโอ้โหไอ้นี่เรา
ว้า ว
นับตั้งแต่วันที่เธอเดินเข้ามา
เฮ้ยโหต้องเดินเป็นบอยแบนด์ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เย็ด โคตรเท่เลย
เอาคอมแมน
เออเท่เกิน อย่างไงยกพลขึ้นบก
นั้นนะเหมือนใจมีจะคอยรักษาจะพบสิ่งใดยิ่งมั่นใจว่าหันไม่จะมีกัน
โอเค
แค่ นั้นมีกัน
นี่แหละมารีไฮเนี่ย เกาะล้านอะ
พูดไปเรื่อย
โลกที่จืดจางก็เริ่มน่าสนใจขึ้นกว่าเดิมในแต่ละ
โอ้
วันที่เคยเป็นสี ขาวดำเริ่มมีสีสันเปลี่ยนไป แค่เรา
โหสวยว่ะ
อุ้ย แต่กล้องต้องลงไปด้วยนะ
อืม เฮ้ยลงไปเต้นนะโอ้
โอ้โหเต้นนี่นะ
อุ้ยเก่งนะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาทำได้ไงอะหรือมันทำได้
ไม่รู้
เช็คออกซิเจนกันด้วยนะครับเหลือกี่บาร์แล้ว
อุ้ยแปลว่าเขาก็ดำลึกพอสมควรแล้วนะถ้าใส่ครับสกูบ้าอะไรเงี้ย
สกูบเน็ต
เอ๊ะ
โคตรเฟี้ยว
เชี่ย อยากมีเรือยอชต์เนี้ยนะ
โอ้โห
ขอฝันไกลไปไหม
นิดนึง
โลกฉันสวยงามเพราะเธอ
โอ้โหเพลงมิตรภาพครับผมเพลงนี้ขอบคุณนะครับในมิตรภาพดีๆที่เข้ามาที่ไรที่ออกไปนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับผมมีวันดีๆครับปีนี้นะครับ
เจ๋ง เพลงแห่งมิตรภาพ
นี
แหล่ง่ แหล่งนี้ที่พักจิต
Lyric Story
โอ้เขียนทุกคนเลยเนี่ย
ดีดี
สุดยอด
บัสซิ่งไทยแลนด์
บัสซิ่ง
เอ้ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะรายการที่น่าดูอยู่นะถ้าคนแบบว่าชอบน้องๆด้วยแล้วก็แบบ
น่าดูน่าดู
ที่เป็นแฟนคลับเนี่ย
ชอบท่องเที่ยวเออรู้สึกว่าแบบภาพสวยดีเหมือนกัน
ถูก มันเหมือนอย่างที่ผมบอกอาจจะเป็นแบบรายการคล้ายๆอันนี้เราไม่รู้นะอาจจะคล้ายๆแบบว่าเหมือนอารมณ์ที่เราเคยดู Running Man ดูอะไรเนี่ยที่แบบไปแต่ละสถานที่อาจจะนี้นะถ้าผม
ที่เขาไปเที่ยวกัน มีเล่นกงเล่นเกมอะไรอย่างงี้นะฮะสอง
ใช่
สองเพลงเลยเนาะเฟี้ยวแบบ
เพลง ที่ผ่านมาคนละ mood กันเลยนะ
ใช่ครับ
คือเฟี้ยวก็จะเป็น
เฟี้ยวเหมือนเพลงเปิดเลยอะ
เพลงเปิดรายการอ่ะอันนี้ก็ค่อยๆอันนี้ค่อยๆ
เพลงโยน
wrap up จบมาแล้วก็มาเป็นเพลงภาพเราที่น้องๆน่าจะแบบแต่งกันระหว่างทริปนี้นะครับ
เอ อภาพเรา ดีดีดี
แต่สิ่งที่เราลืมไปนะเว้ย
เรา
อืม
ว่าคือน้องๆอะทำงานเบื้องเขาเราอาจจะนึกว่า
เขา
คนที่เป็นไม่น่าเป็น T-pop K-pop หรืออะไรกันแล้วแต่นะคือบางทีอาจจะมีทีมงานแต่ลืมว่าน้องเขาเก่งกันนะ
เขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
คือจาก ที่เห็นน่ะคือ บัสเขาทำเบื้องหลังเขาคิดงานเขาคิดโชว์กันตั้งแต่แบบ
789 ตอน 789แล้ว
789 แล้ว
ตั้งแต่ฝึกตอนนั้นแล้วอ่ะมันเป็นกระบวนการการทำที่ดีครับฝึกทำงานเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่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 
ใช่มันจะรู้ว่าแบบว่าตั้งแต่1จนถึงตอนนี้มันทำยังไงได้บ้างแล้ว
อืมมัน
ครับ
รวมถึงเพลงนี้น้องก็ทำกันด้วยนะครับผม
ครับผม
ดีครับชอบเลยเพราะว่า เราชอบเนื้อเพลงนะมัน
อืม
ทำให้เราแบบเห็นภาพของแบบทั้งโชว์เลยใช่
ทริปรวมๆนั้น ทั้งทริปทั้งรายการรวมๆก็น่าจะเป็น
จริงจริง
feel ประมาณนี้นะครับมีความสนุกแล้วก็สุดท้ายมีความแบบว่า
ดีดี มิตรภาพที่ดี
มิตรภาพที่ดีอะไรพวกนี้แฝงอยู่ข้างใน
ดี
เรา
ด้วยนะครับ
ดี
wrap up จบ
ทำเพลงอย่างเงี้ยภาพเราอะ Good Quality เราต้องเป็นภาพจำไหม
ภาพจำก็มีแล้วไอ้
มีละ
<laughs> พี่ป๊อปไง
ภาพ วะ
ภาพเก่าก็มีแล้ว
เออ เอาไงภาพมึงอะได้
ภ
ภาพ
อยู่
าพหลุดไหม
มึง โอ้โห
ภาพหลุด ภาพมึงอะได้อยู่
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ไม่ดีอ่ะ
แปลก
โอเคครับขอบคุณทุกคนมากๆวันนี้นะถ้าใครอยากให้เรา
ครับผม
ดูไม่รู้มันสามารถ
ดูรายการไม่รู้ยังดูได้ไหมไม่รู้แต่ก็
ดูอะไร ไม่รู้ทำได้ไหม
ไอปัญหาดูได้แต่จะเอามาออนได้ป่ะ
เอามาออนได้ไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวทำ
อันนี้ไม่แน่ใจ
ถ้าอยากให้เราลองทำดูก็พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็วันนี้ชอบทั้งสองเพลงเลยนะทั้งเฟี้ยวแล้วก็ภาพเรานะครับผมเพราะจริงๆ
นะครับ ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็ทั้งพวกเราทั้ง3คนเนี่ยทำอะไรผิดพลาดไปตรงไหนขออภัยมาณที่นี้นะครับ
นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้เราทั้ง3คนลาไปก่อนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เฟี้ยว